อยากจ่อยอย่าอด อย่าอดอีหยังอย่าอดโปรตีน นี่หมอแพทย์จะบอกว่านี่ตั้งแต่ลดความอ้วนมาจากอ้วนมากอ้วนมาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เป็นอ้วนหน่อยตอนนี้เบอร์ M นะคะ M นะจ๊ะนี่เสื้อตัวนี้เบอร์ M เนี่ยหมอแพทย์สิ่งเดียวที่หมอแพทย์บ่อด นั่นก็คือโปรตีน โปรตีนคือเนื้อสัตว์อย่างเช่นหมูเห็นบ่สังเกตว่าหมูสะเต๊ะเนี่ยบ่ติดมันอันน่ะ บ่อดอีหยังอีกอีหยังอีกไก่ไก่ไก่ นี่ ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากแบบอยากลดความอ้วนแบบบ่อด สิ่งที่ต้องกินคือผักก่อนนะ สมมติว่าเขากินผักเรียบร้อยแม่นบ่เจ้าก็กินซี้นกินซี้นหมายถึงกินหมูแล้วก็กินไก่แล้วเส้นน่ะ จ่งไว้อย่ากินเบิดสิ่งแค่นี้แหละค่ะเฮ็ดมาแบบนี้ตลอดเคยอ้วนเลยประเทศจังไหนแบบคำนวณแบบใดดีเขาสิกินแบบใดดี สมมติว่าเจ้าหนักเท่าใดให้กินขั้นต่ำๆเท่านั้น เช่นหมอแพทย์หนักห้าสิบห้าให้เจ้ากินโปรตีนเนี่ยห้าสิบห้ากรัมต่อหนึ่งวันขั้นต่ำนะ แต่ถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อเล่นเวทเข้ายิมให้เอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณน้ำหนัก อย่างเช่น คิดเลขง่ายๆ หกสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า ได้โปรตีน เก้าสิบ กรัมต่อวัน แล้วเท่าใดมันเป็น เก้าสิบ ง่ายกว่าหันอีก ให้เจ้าเอาเนื้อสัตว์มาทาบกับฝ่ามือหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเนื้อสัตว์ฝ่ามือหนึ่งตีประมาณโปรตีน ยี่สิบ กรัมเท่านั้นเลย หรือไข่หน่วยหนึ่งเต็มฟอง ไข่แดงไข่ขาวได้โปรตีน เจ็ด กรัม หลักการนี้เอาไปใส่เอาไปคิด เจ้าจะได้กินโปรตีนแบบลดความอ้วนได้อย่างมีความสุขแบบบ่ต้องอด จื่อไว้ถ้าอดสิโยโย่ ถ้ากินเพียงพอเจ้าสิจ่อยค่ะ หนักเท่าใดพิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์